กุมารทองคะนองฤทธิ์ของหลวงพ่อมัก วัดเขาเหล็กรางสะเดา จังหวัดกาญจนบุรี ได้ก่อปาฏิหาริย์และเลื่องลือกันว่ากุมารทองสุดเฮี้ยนและขลัง หลวงพ่อมัก วัดเขาเหล็กรางสะเดา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีมหาเวทมหามนตรา คาถาอาคมขลังเด่นดัง โดยเรื่องการปลุกเสกกุมารทองได้เฮี้ยนและขลังจริง ในยุคปัจจุบันนี้ยากจะหาท่านใดทัดเทียมได้ ในฐานะศิษย์ผู้สืบทอดพลังเวทวิทยาคม ที่ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้ และอีกหลายๆอาจารย์ทำให้ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเดินทางไปบูชากุมารทองของท่านถึงที่วัด มีคนทั้งหลายนิยมเช่าหากุมารทองของท่านมาเลี้ยงอิทธิคุณกุมารทองคะนองฤทธิ์หลวงพ่อมักศักดิ์สิทธิ์อิทธิคุณว่าฉมังนัก ไม่ว่าจะให้โชคให้ลาภอย่างอัศจรรย์ กุมารทองคะนองฤทธิ์ของหลวงพ่อมักเป็นที่กล่าวขานกันว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของฝืดเคืองแต่กลับขายดิบขายดีมีกำไรกิจการขยายตัว ส่วนกระแสเศรษฐกิจตั้งแต่ได้กุมารทองของท่านมาบูชา